เอิญ Channel สวัสดีค่ะเองนะคะทุกคน วันนี้เอิญก็จะมาเปิดความลับในกล่องนี้ค่ะ นี่นะคะ เรามาเปิดดูกันเลยนะคะ เอิญเขียนไว้นานมากแล้วนะคะ แต่ยังก็ไม่เปิดนะคะทุกคนก็มาลุ้นดูนะคะ เออคนมีเหรียญด้วย ปกติเอิญไม่ได้ใส่เหรียญไว้ในนี้นะ อาจจะเป็นความบังเอิญค่ะทุกคน <coughs> นี่ค่ะ เอิญทำคลิปวิธีทำจดหมายจิ๋วไปเลยนะคะ นี่ ก็ไปทำกันได้นะทุกคน ตามคลิปอ่านั่นเลยนะคะที่เอิญบอกไปนะคะ ก็เลื่อนดูเอาเนาะ เรามาดูนะคะว่ามีกี่อัน มีทั้งหมดสี่อันนะคะทุกคน เราเริ่มจากอันนี้ก่อนละกัน นี่นะคะ เอิญก็จะเขียนเครื่องหมายไว้นะคะ ไม่ใช่เครื่องหมายดิ เขียนคำว่าความลับไว้นะคะนี่ คนอาจจะเห็นนะ ลองเปิดดูกันเลยค่ะ อันนี้เอิญก็จะเขียนเป็นแบบนี้นะคะทุกคน เอ่อ เป็นการบวกเลขหนึ่งหลักนะคะทุกคน เพราะว่าทุกคนอาจจะเห็นคลิปหลายๆคลิปนะคะที่เอิญถ่ายออกมานะคะ แล้วเห็นน้องของเอิญนะคะ เอิญก็จะเก็บให้น้องของเอิญได้เรียนรู้พัฒนาการของออมนะคะทุกคน <coughs> ไป อันนี้ก็จะเป็นคำคมนะคะทุกคน นี่ เอิญก็จะเขียนไว้นะคะ มาเปิดดูกัน เอิญก็เขียนไว้ข้างล่างนะคะ นี่ เขียนว่าความสุขก็เหมือนชีวิต ถ้าจะคิดต้องพิจารณานะคะทุกคน อันต่อไปค่ะทุกคน อันที่สามนะคะ นี่ มาเปิดดูกันเลย อันนี้เอิญเปิดออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เอิญเขียนว่า love เอส พี ดี ไปนะคะ ทุกคนอาจจะรู้นะคะว่า เอส พี ดี หรือไปนะคะ คือใคร ขอโทษ ขอกรุณานะคะทุกคน ที่เอิญเรียกเขาว่าไปนะคะ ขอโทษจริงๆ เอิญเรียกว่าเขาพี่ไปก็ได้ค่ะทุกคน เขาเป็นพี่นะคะทุกคน เอิญเป็นแบบยังเด็กๆอยู่นะคะทุกคน เอิญเป็น เอฟ ซี เขานะคะทุกคน แล้วก็ติดตามเขาใน YouTube แล้วไปติดตามเขาได้เลยนะทุกคน ชื่อช่องเขานะคะก็คือ Spider เอส พี ดี นะคะทุกคน ก็ไปกดติดตามเขาได้เลยนะทุกคน บอกเลยว่าเป็น เอฟ ซี Lover มากๆนะคะทุกคน อันสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน นี่ ลองเปิดดูเลย <coughs> นี่เอิญก็เขียนมาในนี้นะคะทุกคน เอิญเขียนว่า ฉันชอบ เอส พี ดี ฉันรัก เอส พี ดี ฉันรักทุกคนหมายถึงแบบว่าเหมือนครอบครัวนะคะทุกคน ครอบครัวแล้วก็ทุกคนที่ติดตามเอิญนะคะ แล้วก็ดูคลิปของเอิญนะคะทุกคน แล้วก็เอิญเขียนว่าฉันรักแบบน้องของเอิญนะคะทุกคน แล้วก็เอิญ เหมือน พี่ปายนะคะเปย์ได้นะคะทุกคนแต่ก็ประหยัดประหยัดหน่อยนะคะ ก็จบไปแล้วเนาะทุกคน แต่ยังไม่จบคลิปนะคะทุกคน เอิญจะมาเล่าประสบการณ์นะคะทุกคน อืม ว่าเอิญทำ YouTube คนเดียวเป็นยังไงบ้างนะคะทุกคน อืม ก็ เอิญทำมาคนเดียวนะคะ ตั้งแต่ปี หกสี่แล้วมั้ง หรือหกห้าเนี่ยทุกคน อืม คลิปแรกของเอิญนะคะ ก็คือชื่อเอิญค่ะนะคะ อืมตอนนั้นเอิญยังไม่รู้นะคะ ตอนนั้นเอิญ เปิดช่องนะคะ แล้วก็ถ่ายคลิปเลยนะคะ ตอนนั้นเอิญอยากเป็นยูทูบเบอร์มากนะคะทุกคน <coughs> ตอนนั้นเอิญอยากเป็นยูทูบเบอร์มากนะคะทุกคน เอิญก็ ไป ความคิดเห็นใน วิดีโออื่นนะคะ แต่เอิญจะไม่ได้ว่าวิดีโอไหนนะคะทุกคน เอิญก็ไปคอมเมนต์ แล้วมันก็จะมีตัว A แล้วก็วงกลมนะคะทุกคน อืมแล้วก็กดไปแล้วก็เปลี่ยนหน้าปกช่อง เปลี่ยนชื่อช่องเลยค่ะ แล้วมาเป็นช่องในวันนี้นะคะทุกคน ก็ ดีใจมากทุกคน เออ แล้วก็เรื่องการตัดต่อนะคะทุกคน เอิญก็ตัดต่อแบบ เอิญยังไม่รู้นะคะว่าเอิญ มีประสบการณ์ยังน้อยอยู่นะคะทุกคน เอิญก็ตัดแบบนี้แต่ทุกคนดูเอิญก็ดีใจแล้วนะคะทุกคน ก็ ฝากไปติดตามช่องเอิญด้วยนะคะ ตอนนี้ สี่สิบ คนแล้วนะคะ ก็ดีใจมากๆเลยนะคะทุกคน แล้วก็ อะไรวะ อ๋อ เรื่องอ่า แบบว่าตากล้องนะคะทุกคน ก็ยังไม่ได้มีการสมัครนะคะทุกคน เออยังไม่ได้สมัครนะ ก็เอิญก็ ให้เพื่อนนะคะทุกคน ให้เพื่อนนะคะทุกคนเป็นตากล้องให้ ตอนนี้เพื่อนไม่อยู่แล้วนะคะทุกคน เพื่อนไปเชียงใหม่แล้วนะคะทุกคน เออแล้วเอิญก็จะทำคลิปคนเดียว ถ่ายคลิปคนเดียวนะคะ ก็จะยุ่งลำบากหน่อยนะคะทุกคน อืม ก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามเอิญนะคะทุกคน เอิญจะทำคลิปดีๆ หรือตามกระแสนะคะทุกคน พูดเยอะแล้วมันเจ็บคอทุกคน เอิญยังไม่มีประสบการณ์นะคะทุกคน อืม เอิญก็มีแค่โทรศัพท์แล้วก็ขาตั้งกล้องนะคะทุกคน ก็แค่นี้ทุกคน เอิญก็พัฒนามาได้นะคะทุกคน เอ่อ ถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์ที่สตอรี่ได้เลยนะคะ ที่มีความคิดเห็นนะคะทุกคน อืม มันบางคลิปมันอาจก็ มันอาจจะมี ความคิดเห็นปิดอยู่นะคะ ซึ่งไม่สามารถที่จะเขียนความคิดเห็นได้นะคะทุกคน ก็ เออแนะนำให้ไปเขียนความคิดเห็นนะคะทุกคน คลิปล่าสุดที่เอิญทำก็คือกินตามอีโมจิ อี พี หนึ่งนะคะทุกคน เอิญบอกว่าท้ายคลิปนะคะ เอิญบอกว่าถ้าใครอยากให้ทำกินตามอีโมจิ อี พี สอง ก็คอมเมนต์ได้เลย แต่ว่า <coughs> เอ่อคลิปนั้นนะคะในสตอรี่มันไม่มีความคิดเห็นนะคะ ให้ทุกคนไปความคิดเห็นที่เอ่อเล่นเพลงกรของโรเซ่แบ็คพิงนะคะทุกคน ก็ไปตรงนั้นได้เลยนะคะ เอิญก็จะไปดูว่าทุกคนเขียนอะไรมาบ้างนะคะ ทุกคนก็ขอบคุณมากค่ะ ก็จบไปแล้วนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย